ถ้าเกิดคุณลดการกินสิ่งเหล่านี้น้อยลงค่าการอักเสบก็จะน้อยลง สี่อาหารที่ไม่ควรรับประทานในช่วงที่ไวรัสระบาดเวลาที่เราติดไวรัสมาแล้วเนี่ยเราจะเจ็บหนักหรือจากเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการอักเสบที่มันสูงนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นอาหารสี่อย่างที่จะทำให้การอักเสบเราสูงขึ้นควรเลี่ยงนะครับอันที่หนึ่งเลยคือน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยกินเยอะๆจะทำให้การอักเสบยิ่งสูงแล้วก็น้ำตาลนะครับจะทำให้ภูมิเราต่ำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรเลี่ยงต่อมาข้อที่สองนะครับคือของทอดนะครับเพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ยน้ำมันที่เราใช้ทอดกันเนาะตามท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันถั่วเหลืองเพราะว่าน้ำมันเหล่านี้มีราคาถูกน้ำมันเหล่านี้มีกรดไขมันโอเมก้าหกที่สูงแล้วกรดไขมันโอเมก้าหกเนี่ยที่สูงเนี่ยแหละที่จะทำให้เกิดการอักเสบการที่เราจะมีสุขภาพดีเนาะเราต้องมี balance ระหว่างโอเมก้าหกกับโอเมก้าสามนะครับปกติแล้วเนี่ยโอเมก้าหกต่อโอเมก้าสามจะอยู่ที่ประมาณสี่ต่อหนึ่งถึงถือว่าเป็นระดับที่ดีโอเมก้าหกเป็นตัวทำให้เกิดการอักเสบแต่โอเมก้าสามเป็นตัวลดการอักเสบทีนี้ถ้าเกิดจะกินของทอดแล้วทอดเองให้ใช้น้ำมันอะไรน้ำมันรำข้าวนะครับคนที่สองต่อมาน้ำมันมะพร้าวสองอย่างนี้ใช้ได้เลยนะครับน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเป็นน้ำมันที่ไม่มีโอเมก้าหกเลยแล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะครับน้ำมันรำข้าวเนี่ยก็เป็นน้ำมันที่สัดส่วนของกรดไขมันเนี่ยคล้ายคลึงกับน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นน้ำมันที่ดีนะมีโอเมก้าเก้าสูงโอเมก้าเก้าเนี่ยก็ช่วยลดการอักเสบเช่นกันแต่ประเด็นของน้ำมันมะกอกคือน้ำมันมะกอกเนี่ยทนความร้อนได้ไม่สูงนะเพราะฉะนั้นน้ำมันมะกอกไม่เหมาะในการเอามาทอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรำข้าวก็พอเอามาทอดได้แต่ว่าก็อย่าทอดด้วยความร้อนสูงมากนะหมอว่าไม่ควรเกินสักสองร้อยนะครับมีคนเคยถามหมอว่าเวลากินของทอดแก้ด้วยอะไรส่วนตัวหมอเองเนี่ยเวลาหมอกินของทอดพวกนี้ไปเนี่ยก็จะต้องติด fish oil มากินเพิ่มไปเพื่อ balance โอเมก้าหกกับโอเมก้าสามนะครับ fish oil เนาะเวลาทานให้ทานเท่าไหร่นะครับต้องทานเยอะขนาดไหนมันขึ้นกับว่าคุณกินโอเมก้าหกเยอะขนาดไหนเวลาเลือกทาน fish oil เลือกให้มันมี อี พี เอ กับ ดี เอช เอ รวมกันเนี่ยเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเม็ดขึ้นไปถึงจะถือว่าเป็น fish oil แล้วก็โอเมก้าสามที่มันเกิดประโยชน์ต่อมาอาหารชนิดที่สามที่ควรจะต้องเลี่ยงนะครับก็คือนมนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมแทบทุกชนิดนมเนยชีสโยเกิร์ตหรือเบเกอรี่ต่างๆนะครับผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของนมวัวแทบทุกชนิดมีโอเมก้าหกสูงครับไขมันจากสัตว์เนี่ยแทบทุกชนิดในนมวัวเนาะมันก็จะมีโอเมก้าหกสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลดการกินสิ่งเหล่านี้น้อยลงค่าการอักเสบก็จะน้อยลงแถมก็จะประหยัดเงินไม่ต้องกิน fish oil เยอะด้วยนะครับ fish oil กินเวลาไหน fish oil ให้กินพร้อมอาหารนะครับเวลาเรากินอาหารไปเนี่ยกินอาหารไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเอาวิตามินอาหารเสริมต่างๆเนี่ยมากินแล้วก็ค่อยกินอาหารอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือไปนะครับเพื่อให้วิตามินเหล่านี้รวมถึง fish oil ด้วยมันก็คลุกเคล้าอยู่ในอาหารนะครับเป็นการเพิ่มวิตามินและสารอาหารให้กับอาหารของเรานะครับต่อมา ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับสิ่งที่ควรทานให้มันลดลงลดน้อยลงนะครับก็คือเนื้อสัตว์นะครับอย่างที่หมอบอกไปแล้วว่าในไขมันสัตว์เนาะไขมันสัตว์เนี่ยโอเมก้าหกสูงนะครับเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ต่างๆพวกนี้มีโอเมก้าหกสูงก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่มันสูงเช่นกันหรือไอ้พวกเนื้อสัตว์ติดมันน่ะหมูสามชั้นหมูกรอบที่มันมีส่วนไขมันเยอะๆยิ่งกินส่วนที่เป็นไขมันเยอะโอเมก้าหกยิ่งเยอะค่าการอักเสบก็จะยิ่งสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยต้องลดลงนะครับถ้ากินไอ้สี่ข้อนี้ยิ่งเยอะยิ่งต้องกิน fish oil เยอะนะครับตอนนี้เขาค้นพบตัวหนึ่งมันชื่อว่า Resolvin อี วัน นะครับ Resolvin อี วัน คืออะไรปกติแล้วเนี่ยในผนังเซลล์ของเราเนาะมันเป็นไขมันอยู่แล้วถ้าเกิดเวลาที่เรากินโอเมโอเมก้าสามเข้าไปเยอะๆโอเมก้าสามเนี่ยก็มาเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์เราซึ่งมันก็จะลดการอักเสบของผนังเซลล์เซลล์เราก็จะไม่ค่อยมีการอักเสบเท่าไหร่แต่ถ้าเรากินอาหาร junk food เยอะๆกินนมเยอะๆเราก็จะกินโอเมก้าหกเข้าไปเยอะโอเมก้าหกเหล่านี้จะมาสร้างเป็นผนังเซลล์ของเราพอเวลาผนังเซลล์มันมีโอเมก้าหกเยอะๆเซลล์มันก็จะอักเสบง่ายเวลาที่เราติดไวรัสเข้ามาการอักเสบมันก็ยิ่งสูงนะครับทีนี้ Resolvin อี วัน เนี่ยมันเป็นตัวที่เขาพบว่ามันสามารถป้องกันการเข้าเซลล์ของไวรัสได้นะครับทุกวันนี้เราก็พยายามผลิตตัวนี้ออกมาเพื่อช่วยในเรื่องของการติดไวรัสนะครับโครงสร้าง Resolvin อี วัน ก็คือโอเมก้าสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกิน fish oil ในช่วงนี้จะมีประโยชน์หลายอย่างเลยก็คือในเรื่องของช่วยลดการอักเสบได้นะครับแล้วพอโอเมก้าสามเนี่ยเราได้เข้ามาร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเป็น Resolvin อี วัน สิ่งเหล่านี้ป้องกันการเข้าเซลล์ของไวรัสได้นะครับ